ก็คือเริ่มคบกันจากรุ่นน้องให้ Facebook มา น้องคนนี้โสดพอดีอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็เลยให้เฟซมาแล้วก็เลย add ไปคุยตอนแรกก็ ประโยคแรกเลยที่ถามชื่ออะไรครับ เขาตอบกลับมาสั้นๆนะครับพี่ไม่อ่านชื่อเฟซเหรอ ประมาณนี้ ก็คือว่ากวนดีชอบน่ารักจะจีบไม่ได้เลยคนนี้ เริ่มคุยกัน20 ตุลานี่ ไม่เห็นหน้ากันเลยนะครับคุยอย่างเดียวโทรศัพท์แชท จนกระทั่งมาเห็นกันน่าจะประมาณ ปีนึงอะครับผมกว่าจะได้เห็นหน้ากัน คือเขาว่าถ้าพร้อมตอนไหนให้เห็นตอนไหนเขาจะให้เห็นเอง ไม่ต้องตามเขาบอกอย่างนี้ประมาณนี้ครับ อ๋อครั้งแรกเลยก็คือไปดูหนังที่เมเจอร์บิ๊กซี เห็นน่ารักดีครับก็เลยคุยกันมาเรื่อยๆแล้วก็ประทับใจก็คือน้องเขาพูดเพราะน่ารักพูดตรงๆดีชอบอย่างนี้ครับ คุยกันมาเรื่อยจนกระทั่ง ปี64รวมเวลาก็ประมาณสัก5 ปี 4 เดือนประมาณนี้ครับ ก็อยากฝากบอกว่าก็ ต่อจากนี้ไปก็เดี๋ยวจะดูแลอิงให้ดีที่สุดครับแล้วก็รักอิง ตลอดไปรักอิงคนเดียวครับผมครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้
ตัดสินใจแน่นอนแล้วใช่ไหมว่าจะมาขอเนี่ย
แน่นอนแล้วครับ
รักแน่
ครับผม
เอาจริง
ครับ
อยู่ตลอดไป
ครับผม
วันนี้เจ้าบ่าวจะพาเจ้าสาวไปกินอะไรนะคะ
ไปกินหมูกระทะครับผม อิงอิงพี่รักหนูเด้อ
ขอสิ่งที่หญิงชอบห้าอย่าง
โกโก้เย็นครับ หมูกระทะ
สอง
ชาเขียวปั่นสตาร์บัค
อะไรอีกคะ
ปังปิ้งเน้นนมครับ
อะไรอีก
ชอบผมครับ
วันที่ชีวิตมีเธอเข้ามา
หรือเธอคือคนที่ฟ้ากำหนดลงมาให้เป็นคนนั้น คนที่จะบอกว่ารักและพูดว่ารักตลอดไป คนที่จะไม่ไปไหนจะดีจะร้ายจะไม่ทิ้งกันคนที่จะอยู่ตรงนี้และมีชีวิตเพื่อกันทุกวัน
คนที่จะอยู่ตรงนี้ ชีวิตเพื่อกันทุกวัน
คนที่จะดูแลกันจากวันนี้ถึงวันสุดท้าย
คือเธอใช่ไหม
คือเธอใช่ไหม นานเนิ่นนานจากนี้ที่คำว่ารักจะได้ทำงาน ห่วงใยเมื่อยามใกล้กันและคอยคิดถึงกันเมื่อยามห่างไกล
มีแต่เราเท่านั้นที่เดินร่วมทางไม่ว่าเมื่อไร คืนวันที่เคยเหงาใจจะไม่มีทางหวนคืนกลับมา
ก็เพราะว่าในวันนี้วันที่ชีวิตมีเธอเข้ามา
หรือเธอเป็นคนที่ฟ้ากำหนดลงมาให้เป็นคนนั้น
คนที่จะบอกว่ารักและพูดว่ารักตลอดไป
คนที่จะบอก คนที่จะไม่ไปไหนจะดีจะร้ายจะไม่ทิ้งกัน
คนที่จะอยู่ตรงนี้และมีชีวิตเพื่อกันทุกวัน
คนที่จะอยู่ตรงนี้ คนที่จะดูแลกันจากวันนี้ถึงวันสุดท้าย
คือเธอใช่ไหม
คือเธอใช่ไหม
คนที่จะบอกว่าฮักและพูดว่าฮักตลอดไป คนที่จะไม่ไปไหนจะดีจะร้ายจะไม่ทิ้งกันคนที่จะอยู่ตรงนี้และมีชีวิตเพื่อกันทุกวัน
ยินดีกับลูกที่เป็นฝั่งเป็นฝา แล้วก็มีคนดูแลแทนแม่ แล้วก็ขอมอบหน้าที่นี้ไว้ให้กับลูกชายคนต่อไป ขอให้ดูแลและจงรักภักดีต่อกันตลอดไป ขอให้มีความสุขเจริญรุ่งเรืองตลอดไปค่ะ
คือวันนี้เป็นวันที่ป้าม้าดีใจที่สุด ที่ลูกๆทั้งสองได้เป็นฝั่งเป็นฝาไงก็ขออวยพรให้ลูกๆก็จงมีแต่ความสุขความเจริญ มีความร่ำรวยนึกคิดสิ่งใดให้สมปรารถนา แล้วก็ครองรักกันตลอดกาลนานด้วยนะลูกนะ
ขอให้ ลูกทั้งสองจงประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับรักกันนานๆอยู่กัน ตลอดไปถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรนะครับ
ปามารักนะ
มารักนะครับ
ขออวยพรให้ หญิงและเต้ยนะครับ มีชีวิตครอบครัวที่มีความสุขมีความเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปนะครับและขอให้ทั้งสองดูแลซึ่งกันและกันมีความสุขนะ
ขออวยพรให้อิงคือลูกสาวนะคะกับเต้ยครองคู่กันไปตลอดชีวิตมีลูกมีหลานเยอะๆและขอให้ลูกมีความสุขมากๆค่ะ
ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดนะคะขอให้มีความสุขตลอดไปเลยค่ะ
วันนี้วันดีขอให้เต้ยและอิงอิง มีความสุขมีความเจริญเจริญรุ่งเรือง ตลอดไปครับ
วันนี้วันพิเศษนะคะสำหรับพี่ชายสุดที่รักของเรานะคะขอให้พี่ชายนะคะพี่เต้ยแล้วก็อิงอิงนะคะมีความสุขมากๆนะคะถือไม้ยอดทองกระบองยอดเพชรนะคะมีความสุขตลอดปีตลอดไปค่ะ
ก็ขอให้พี่ชาย เต้ยกับ คุณอิงอิงนะครับมีความสุขตลอดไปครับรักกันนานๆครับ
ค่ะสวัสดีค่ะก็อย่างแรกเลยก็ดีใจกับพี่เต้ยแล้วก็อิงอิงด้วยนะคะขอให้ทั้งสองคนมีความสุขมากๆนะคะยินดีด้วยค่ะ
ค่ะดีใจกับอิงแล้วก็พี่เต้ยด้วยนะคะมีน้องเร็วๆนะคะ
กำลังจะบอกให้มีน้องเร็วๆร่วมเลยได้ไหมถ้างั้นน่ะมีเบบีเร็วๆนะคะ
ขออวยพรให้คู่บ่าวสาวขอให้มีความสุขมากๆนะคะแล้วก็ขอให้มีน้องเร็วๆนะคะ
ค่ะขนุนนะคะก็ขอให้พี่อิงกับพี่เต้ยมีความสุขมากๆนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะปันปันนะคะก็ขอให้พี่อิงกับพี่เต้ยนะคะมีชีวิตคู่ที่ยืนยาวนานนะคะ
ก็อายนะคะก็ดีใจมากที่ได้มาเป็นเพื่อนเจ้าสาววันนี้ก็ขอให้พี่อิงกับพี่เต้ยรักกันไปนานๆนะคะ
ค่ะไอนะคะก็ขอให้พี่อิงกับพี่เต้ยถือไม้เท้ายอดทองกระบอกยอดเพชรนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอให้น้องอิงนะคะมีความสุขมากๆนะคะ จากวันนี้ไปถึงตลอดไปนะคะขอบคุณมากค่ะ
ขอให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวมีความสุขมากๆนะครับมีตัวเล็กเร็วๆ
ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรนะคะ
ในวาระนี้ก็ถือโอกาสอวยพรให้คู่บ่าวสาวจงมีความสุขในชีวิตคู่ฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆสร้างฐานะครอบครัวให้มั่นคงมีลูกมีหลานก็ขอให้เขาทั้งคู่สำเร็จรุ่งเรืองในชีวิตคู่ตลอดไปครับ
ขอให้คู่สมรสนะคะของรักกันด้วยความสุขตลอดไปมีความสุขตลอดไปนะคะอุ๋งอิงกระเต้ยค่ะ จากอาจารย์นันนะคะ
ก็ขอให้อิงกับพี่เต้ยมีความสุขมากๆค่ะแล้วก็มีหลานไวๆนะคะยินดีด้วยค่ะ
ขอให้อิงอิงกับแฟน ให้มีความสุขมากๆนะ ดีใจด้วยนะคะ
ขอให้ ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรรักกันนานๆ
รู้จักอิงอิงมาอิงอิงเป็นคนน่ารักมาก ก็วันนี้อิงอิง ได้แต่งงานเราก็รู้สึกภูมิใจ แล้วก็ดีใจที่ได้มาเป็นแขกร่วมงานในวันนี้ ก็ขอให้เขามีความสุขกับชีวิตคู่นะคะ
วันนี้ก็มาร่วม แสดงความยินดีให้กับ น้องอิงกับน้องเต้ยนะคะ ขอให้น้องอิงของรักกันนานๆรักกันนานๆนะคะ แล้วก็ขอให้มีเบบีเร็วๆนะคะ ขอให้แบบมีความสุขมากๆในวันวาเลนไทน์นี้ด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องอิง พี่พิมพ์ค่ะ
พี่ตั้มครับ
พี่ต้าครับ พี่ต้าครับ พวกเราขอให้อิงมีความสุขมากๆนะคะ ก็มีหลานให้พวกเราเร็วๆ มีน้องมาเล่นกับพี่ต้าเร็วๆนะ
มีความสุขมากๆนะจ๊ะน้องอิงน้องเต้ย
ให้นะให้ผู้ใหญ่
นี่ผู้ใหญ่นะ สำหรับ ท่านใดที่ทำมอเตอร์ไซค์ก็ไปติดต่อร้านวินเนอร์นะครับ
ครับ ขอให้คู่
กูไม่ได้กินเขา
3 ทุ่มเจ้าบ่าวเจ้าสาวขอให้มีความสุขมากครับ
ครับเต้ยกับน้องอิงมีความสุขมากๆนะครับ ลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองนะครับ รักกันตลอดไป
มีหลานให้ป้ากับมาอุ้มมาไว้นะเต้ย
ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ รักกันยาวนานค่ะ
ขอให้รักกันไปนานๆ ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรตลอดไปค่ะ
ในวันนี้เป็นวันดีของน้องเต้ยนะครับ ขอให้น้องเต้ยมีความสุขมากๆ แล้วก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขครับผม
ครองรักกันไปนานๆ จนแก่จนเฒ่าเลยนะคะ
วันนี้พี่บุ๋มกับพี่โอมาร่วมยินดีกับน้องเต้ยนะคะ ขอให้ชีวิตครอบครัวมีความสุขประสบความสำเร็จทุกอย่างค่ะ happy happy มีลูกไวๆนะคะ
ขอให้ดูแลซึ่งกันและกันตลอดไปนะคะอุ๋งอิง
ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ ของรักกันนานๆค่ะ
ก็ขอให้พี่อิงกับพี่เต้ยมีความสุขมากๆนะคะ เราก็รู้จักกันมานานมากๆแล้วก็จะอุดหนุนกันต่อไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ขอให้ชีวิตคู่แบบว่าน่ารักน่ารักแล้วก็มีตัวเล็กๆไวๆนะคะ
ก็ขอให้ชีวิตคู่ราบรื่นสมดังหวังนะฮะ แล้วก็ช่วยกันทำมาหากิน มีตัวเล็กๆไวๆจะได้มาดูแลกัน
รอเล่นกับหลานค่ะพี่เต้ย <laughs> ขอบคุณ
ครับ
ขอให้คู่บ่าวสาวจงมี สุขภาพแข็งแรง สุขกายสุขใจ ปลอดโรคปลอดภัยสมหวังในสิ่งที่ปรารถนาตลอด ไปครับ
รักและดูแลกันตลอดไปนะครับ
เป็นครอบครัวที่อบอุ่นมั่นคงแข็งแรง นะคะ
ก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอให้มีน้องมีความสุขนะคะ เริ่มต้นชีวิตคู่แล้วก็ดูแลกันต่อไปนะคะ อดทนให้อภัยแล้วก็รักกันนานๆนะคะ พี่รอดูหลานตัวเล็กๆอยู่นะ บ๊ายบาย
Remember those walls I built? Well, baby, they're tumbling down. And they didn't even put up a fight. They didn't even make a sound. I found a way to let you in, but I never really had a doubt. Standing in the light of your halo, I got my angel now. It's like I've been awakened. Every rule I had you breaking. It's the risk that I'm taking. I ain't never gonna shut you out. Everywhere I'm looking now, I'm surrounded by your embrace. Baby, I can see your halo. You know you're my saving grace. You're everything I need and more. It's written all over your face. Baby, I can feel your halo. Pray it won't fade away. Halo, see your halo. Halo, your halo. Halo, you see your halo. Halo. Hit me like a ray of sun, burning through my darkest night. You're the only one that I want. Think I'm addicted to your light. I swore I'd never fall again, but this don't even feel like falling. Gravity can't begin to pull me back to the ground again. It's like I've been awakened. Every rule I had you breaking. The risk that I'm taking, I'm never gonna shut you out.
ก็สัญญาว่าจะรักอิงตลอดไปครับผม มีอิงคนเดียวนะครับผมครับ
กองเชียร์เยอะกองเชียร์เยอะ อิงจะไม่สัญญาค่ะ แต่อิงจะทำทุกวันให้ดีที่สุดค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับทั้งคู่ด้วยนะคะ
Pray it won't fade away. Halo, see your halo. Halo, your halo. Halo, see your halo. Halo, your halo. Halo, see your halo. Halo, your halo. Halo, you see your halo. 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 Everywhere I'm looking now.